สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็สาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านอ่าเพียงนาคิงโลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย กลับมานี่ก็ลมแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศอุ้ยสาวนวลก็ว่าสิล่มเนาะพ่อแม่พี่น้องสั่นเลยทำทางว่าแล่นรถมอเตอร์ไซค์นี่โว้ยลมพัดสิล่มเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย <laughs> สาวนวลก็เกือบอันพารถจักรล่มพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลมตีแฮงขนาดเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าลมหน้า แบบหนาวหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะบรรยากาศหนาวช่วงนี้บ่คือตะกี้เนาะ ก็สาวนวลก็มาเอาจักรที่สาวนวลเอาไปส่งให้ทางคิงโลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็สิมาให้มอบให้ทางคิงโลคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวนวลก็ให้ทางสร้างเพิ่นซ่อมแปลงให้ซ่อมแปลงให้มาอ่าได้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เลยสิมามอบให้ทางคิงโลพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกลับไปรับไปชมพร้อมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโอ้ยเนาะเหลื่อมหูเหลื่อมตาอีกแล้วทางนี้ อันนั่งนี่ก็ได้พี่พี่ โอ้แม่น เออสิละเจ้านั่งขี้ลิ้นเลยมาพี่นาง
ดิ้นกระดิ่งเลย
ว้ายเจ้าบ่อยากไล่เสืองามบ่หมอนี่ ว้ายเนาะสบายด
สีบายด
พี่ปินหน้ามาพี่มาพี่มันมันมืดมาพี่ละเออเจ้าน่ะ
ี
แม่น เอ้า กล้วยหนึ่งหวี
สบายดีใจ
ชะนีหนึ่งโต <laughs> บ่ละเอ้าคือบ่ยิ้มบ่แย้มฮะ
ใจเด้อ
ยิ้ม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 หวานยิ้มหวาน กินกล้วยเอาเลยล่ะเอาเลย โอ้ลมแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยนำได้ได้เด้อ
ขนาด เทียงนาเทียงนาตอนนั้นยังนอนอยู่ตารางวะ
ฮะ ไผ
ขนาดมีเทียงนายังนอนตารางหนาวเนี่ยเนาะ
โอ้หนาว เอาแล้วชุมเจ้าเมื่อเฮือนจักมื้อเลย
สองสามหมื่น
เจ้าสามมื้อเลยฮุบเมื่อเบิด
กูเบิด
เอาเฮ็ดได้บัดนี้บ่ได้มีบ่ได้มานอนนาบ่
ชื่ออันนี้สิออกผ้าไหมแล้วออกผ้าไหมคู่มือคู่มือออกให้ทานแล้วก็ ผ้าไหมได้ว่าไกลสิฮอดแล้วก็ เทียงนาใหญ่ มุงสังสีมุงอันนั้นนอนนาเลยไปนอนหน้า
อื ม
เดี๋ยวเฮาก็ยาก คือว่าแล้ว
สิเที่ยวมาอีกบ่สิฮุบมาอีก
แม่นเลยเสียมาอีกแล้วบ่ได้ว่านั่น้
โอ
ตอนนั้นก็เป็นนะจังเมื่อนอนบ้านนั่นแหละ เป็นแล้วบ่มีรถนั่นน่ะไปใช้รถบ่ได้
ไผเป็น
นี่
ผู้น้อยๆฮะ
แม่นแหละเขาเขานอนบ่มันยืนทอง
เป็นไข้ ยึงท้อง
ขาเดียวนั่นแหละ
แม่นกินไปทุกทีบบ่
บ่นะ
เอามาเก็บกินขี้หลอกขี้ลิ้นนั่นแหละเจ้าบ่เบิ่งลูกเจ้า ฮะ
เลยไปไปนอนอยู่มอสองคนสามคนนอนลางไง
อ่ะวันนี้ก็คือว่าสิมาบอกข่าวดีเรื่องน้ำสางเนาะ
ยัง
แต่ว่าทางสร้างเจ้าธรรมดาในขีดแต่ว่าเราติดธุระเป็นงานน่ะนะอิหยังงานแต่งงานหยังน้องสาวเขานี่แหละ เพราะว่าก็ได้นัดมื้อเป็นมื้อวันอาทิตย์หั้นนะ แต่ว่านั่นก็ถ้าว่าเรายังยากอีกสิได้เอาสร้างใหม่ อืมเพราะว่านัดให้มันนั่นเพราะว่ามันสิไปงานอื่นอีกหั้นนะอยากให้มันแล้วงานตัวนี้ แต่อันน่ะละละไปเอาชุดนักเรียนเจ้าไปอยู่ในรถเอื้อยเด้อคันสีแดงเด้อผู้คันจดนั่นนะเด้อ เป็นอะไรเป็นอยู่บ่ตัวกอตัวงอ
ทางแล้วว่า
ฮะมามานี่ดู
โอ้ยเสาะ ไปเฮียนอยู่บ้านนี่ซ้ำบ่ได้เฮียน
อะไรอันคือว่าอะไรจ้างเขาเฮียนบ่
บ่ซ้ำบ่ได้เฮียน
บ่ได้จ้างจักกีบติ
แม่นแหละซ้ำบ่ได้เฮียน
เอาที่ว่าแบบ
สอนแต่เช้าตอนแรกบ่ได้สอน
คือว่าเป็นแบบนั้น
จัก มื้อเทื่อก็บ่ได้สอนซ้ำ
อืม
ไปเฮียนเขาว่าไปเฮียนนี่บ่ได้ไป
เห็นบ่ล่ะเออ
ไปเฮียนให้เป็นนั่นไปเฮียนให้ไปยอกซื่อๆนี่
ไปหยอกลิ้นซื่อๆ
แม่นแหละ
อ้าว
ครูอาจารย์ก็บางเทื่อสอนบางเทื่อบ่ได้สอน
เขาก็ตั้งใจเรียนเองหั้นแหละเวลาเพิ่นสอนก็เอาใจใส่
เพราะว่า เพราะว่าให้ก็สอนอยู่เฮือนก็เป็นกว่าอาจารย์แหละ
อ่าเจ้าลองสุดใส่เลยใส่มาให้เอื้อยเบิ่งเลย เออ เจ้าคือนุ่งอันนั้นชงเสื้อคือบ่นุ่ง คือนุ่งคือยายแฮะ
ไปหาไปหาหอยเด้ไปหางมหอย
ไปหาหอย
แม่นแหละ
เดี๋ยวเขาก็มานี่
แม่นแหละ
ได้หลายบ่
หาหอยบ่นั่นได้นั่นได้
เอาอ้าวโกยล่ะ อืม แต่นี่อันเตาถ่านนี่ให้แนะนำว่าเจ้าให้เฮ็ดตามเพิ่นสร้างซะให้มันแล้วมันทั่วซะอันนี้น่ะมันเฮิงแล้วตั้งแต่ช่วงยามฝนพู้น เออคือว่าเฮานี่ก็เว้าได้แต่เทื่อหนึ่งสองเทื่อ
แม่นแหละ
แต่ว่าหลายเทื่อก็คือเด็กน้อยก็ถูกแซะ
แม่นแหละ
เข้าใจบ่เอออันนี้เจ้าผู้ใหญ่มันถูกแซะบ่ได้
แม่น
มีแต่เข้าใจว่าเอออยากได้อยากเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดไป
ได้เฮ็ด
เด้อ
โดย
อ่าให้เฮ็ดให้มันแล้วซะหาไม้หาตอกให้มันถาวรซะเตาเจ้าเนาะ
โดย
เออแนะนำได้ส่ำนั้น เพราะว่าอิหยังก็ซื้อให้ครบไปเลยเด้
โดย
แม่นเด็กตะปูก็แม่นเหี้ยไปเบิดแล้วบ่
บ่เก็บเอาไว้ยังดีเหล็กตะปูก็ได้
ฮะ เออเก็บไว้ดีๆเพราะว่าหลายเทื่อซื้อมาให้เจ้าแล้วแล้วก็จะให้เฮ็ดเพราะว่างานการเจ้ายังบ่ดำเนินเลยนี่น่ะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
อืมมันหลายเดือนแล้ว เป็นไรล่ะ เออตัวนี้พอดีเนาะโตเมื่อกี้นี่เอื้อยซื้อมามันอยากคืนเนี่ยเนาะสิ้นเนาะ
ใหญ่โพดบ่
พอดีพอดีนี่งามนี่นะ อันนี้แบบเออเจ้าใหญ่คอมันบ่ตรงอยู่แล้วล่ะคนเฮ็ดขายค่ะ
ไปหยิบใช้ไม้แล้วนั่น
เออเจ้าต้องไปหยิบคอเขาใหม่เด้อ เจ้าน้อยเด้
น้อยเนาะ
แม่นเพราะว่าแอวมันก็แต่ละคนมันก็บ่คือกันมีคนตุ้ยคนจ่อยเนาะเออมันก็เนะมาบ่เสมอหรอก
แม่นแหละ
แม่นบ่
แม่นแหละ
ถูกบ่ ฮะ
พอดีตัวนี้พอดีเลย
มาพี่ดูมาพี่ดู มาพี่
ตาเป็นบ่อตะกอนตะเก
เจ้าเจ้าเฮียนแต่มื้อไหนมื้อมื้อใด
ตะกัวตะกัว หมดจันทร์
มื้อวันจันทร์
พอวันนี้ก็อาทิตย์หนึง
จะเป็นหยังแน่จื้ออยู่บ่
เป็นละบ่ตะกอตะเค
หืม
เอาที่ยอมตัว
บ่เป็นตะกอนนับนับแต่หนึ่งฮอดสิบได้บ่
ได้บ่
ฮะ
หนึ่งหอดสิบบ่ได้
บ่ว่า
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามบ่ได้บ่
ฮะลองนับมึงดูอ่ะบ่ต้องอายเอื้อยเราลองลองนับมึงดู ฮะ อ่ะนับฮอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เนาะ บ่เป็นทั้งนับ
เป็นบ่อ่ะนับมึงดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาโอเคฮอดบ่ร้อย ฮอดบ่
ฮอดแล้ว
ฮอดบ่
หนึ่ง
โอ้ยดีนะ ลองมึงดู โอ้ย <laughs> แปลว่าบ่แน่สัตว์นี่เนาะ <laughs> โอ้ ตั้งใจเรียนเด้อให้อยากเป็นเด้อ
โดย
อ่าเวลาเพิ่นสอนเจ้าก็ต้องตั้งใจเบิ่ง แล้วก็มาฝึกเรียนเองอยู่เรือนพี่ก็มีได้ล่ะว่ะ อืม คิงรอเด้บอก
บอกก็บ่ฮู้คือเก่าหั้นแหละ
อ้าวบ่ฮู้จังได
บอกแต่ปาก
จะบอกไปน้องก็ฮู้ไปนำล่ะว่ะ อืมเนาะ
แต่ว่า มื้อหน้านี่ถ้าได้ไปเมืองนี่จะซื้อปึ้มใหญ่หั่นเนาะ ปึ้มห้องปสองอะ
โอ้ปุ่มอ่านนะ
แม่นแหละจังเราเป็น
อ้าวบ่มีติโรงเรียน
เคยเขาสิหายเนาะ
ครูเด้เขาให้เช่าติ
บ่
บ่มีเช่าบ่
แล้วครูไปเรียนแต่ตอนเช้าตอนแรกบ่ได้เรียน
โอ้
วันจันทร์ก็บ่ได้เรียนวันหยังก็บ่ได้เรียนเรียนแต่ตอนเช้า นั่นแหละว่า
ตั้งใจเรียนคือเอื้อยเว้าเด้อให้ ให้เป็นเด้อแนวใดก็พยายามให้เป็นเพิ่นตั้งใจให้เจ้าซื้อสุดนักดอกนักเรียนปึ้มซอให้แล้วเนาะต้องตั้งใจเรียนให้มันเป็นเด้อ เอ้าสู้ๆต่ออย่าท้อแท้การเรียนเพราะว่าความรู้อยู่ในตัวเจ้าเอง เออบ่มีไผรู้นำเจ้าหรอก อ่านออกก็ออกผู้เดียวหั้นแหละ เด้อ เออเอาเดี๋ยวสิให้ทางคิงรออันไป ลองจักสติงเบิ่งเนาะว่ามันใช้งานได้หรือบ่ได้เนาะอ่า กำลังให้คิงรอประกอบจักแล้วก็ติดเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าสอบมาแล้วเนาะ
ได้หรือบ่ได้เนาะ
อืมสิได้คือบ่ได้ลองลุ้นเบิ่งนำกัน
ว่าติดอยู่เพิ่นคือว่าได้ทุกวันที่เถอะว่า
แม่นติดนำเฮือนได้คู่บาทคู่บาท
อย่าบอกแล้วว่ามาหาว่าตอนใหม่แล้วมันบ่อยาก
ลองเบิ่ง
ต่อสู้จัก
มาหาเจ้าของเก่าแล้วมันสิเป็นอีกบ่อีหยังเนาะกล้วยทิ่มซะบ่อันนี้น่ะ
จักโตโตใส่ชนะแพ้เออคักเลยตัวนั้น เคยจำตัวอย่างอันนั้นเห็นเห็นสิยา ตัดตัดเดียวลด
นั่นนั่น นั่น ตัวใดเนาะบะเอ้า ได้การได้การ แต่ว่าสู้เจ้าอย่างงานนี่เด้อเด้อเวลาเจ้าติดเจ้าสิลงกำนี่บ่
ดู ตัวนั้นไม่ใช่
ลงกำนำนี่สองสองอย่างนี่แหละจะลงกำข้อยสังเกตเบิ่งเวลานั้นมันตอกแตกตอกแตกกี่อิหยังอิหยังแหละเสียงกะโหลนั่นแหละ
ตัวนี้ ตัวนี้คือบุไรแลนด์
น่ะได้ แต่ว่ายามันอันนี้มันเน่นเข้าอยู่แล้วอันนี้มันเข้าร่องนี่แบบนี้อยู่แล้วว่า
นั่นแหละ
เออเพราะว่ามันเร่งได้อยู่มันบ่เป็นหยังดอก
เนี่ย
เออสมมุติแบบใช้งานได้
ใช้ จักรตัวนี้เด็กๆผ่าไม้ตัวนี้ใช้แต่ตัดตัวนั้น
เจ้าสิดำเนินเฮ็ดหยังบัดนี้ ผ่าไม้ยังไม่เสร็จ
ไม่เช่นจากตัวนั้นเลยสิผ่า จากตัวนั้นค่ะตัวนี้
ตัวนี้บ่คักบ่
แบบมันนั้นน่ะบ่มีคนซีดลีดให้นะ
เจ้าเวลาเจ้าใช้งานน้อยหนึ่งเจ้าก็ต้องหวดแล้วก็เจ้าก็ผ่าต่อมีหยังมันสิยากสิช้าปานนั้น
เออน่ะตัวนั้นก็ รีบมันซีดนำนะแต่ก็พาจากตัวนั้น
หือตัวนี้มันบ่ใช้งานบ่
เอาให้เมียเจ้า
ใช้งานก็แบบ
หือ
เนาะสิเว้าเนาะ
เออเจ้าสิเอาเฮ็ดจั่งใด
ตัวนั้นพัดรีบมันซีดเลยเฮ็ดแบบง่ายนะเฮ็ดง่ายตัวนี้พัดเวลา สิอยู่สิใช้ลีนสิอยู่สิใช้ลีนหั่นน่ะ
อันแรกเจ้าเจ้าเจ้ามามัก
เมียเจ้าให้เมียเจ้าซอยแล้ว
ฮะ แม่นแหละ
เจ้ามามักมือแรกเจ้ามักมือสอง
<laughs>
แม่นบ่
ก็คักหมู่ซองกันเนาะ
ฮะ เออมือคักแล้วคักของเจ้าเออคักของเจ้าหั้นแหละ
แม่นนะหมู่ซองว่ะ หมู่ซอง
เออ
มือสองก็คักคุณติ
ดี เออเฮ็ดได้ไดซั้นน่ะ
แรก
เมียเจ้าซอย
เฮ็ดเฮ็ดเอง
เออ
ลาหยอก
เนาะ
แม่นตัวเองเฮ็ดเองเด้บ่มีไผเฮ็ดเพิ่นเอามาจากโรงงานสมบูรณ์แบบเบิดเจ้าเฮ็ดเองบัด
ทำไม
อืม
เสียเงินอีกแปดแสนพู้นน่ะ
เป็นแสนหุ่น
จ้างเขาเฮ็ดแม่น
แม่น
โอ้ยจนสิเข้าเป็นเรือนบ่จักไปปามในร้านเขาว่านี่ก็ได้
ส่งเชือแขนยาวแม่ก็นุ่งเสื้อแขนยาวลูกบัดนุ่ง
แล้วตัวนี้ก็ผ่าได้ตัวนี้เออเขาบ่ใส่เสื้อแขนยอกแขนยาวให้ลูก
เสื้อบ่ซ้อนบ่หยังบัดนั่นแหละบัดนั่น
หือ เจ้ามันคือจักนุ่งเสื้อแขนยาว
บ่แปด
นอนในอู่แล้วเหี่ยวใส่ก็ปลดเสื้อตัวนั้นก็ใส่เสื้อ
โอ
ใช้
ใหม่
้
เสื้อชงบ่อยากใช้ก็ให้เราใส่ก็ยังนั่น
เจ้าคือบ่ใส่เสื้อให้ลูกแหน
อ่าฮะ
จำบ่อยาก่
โตหนาวกับ
เออ
เป็นปอดเป็นหยังได
ลูกหนาวเดียวกัน
แม่นเลย
เจ้าบัดอุ่นเจ้าแล้วบัดลูกบัดบ่สนใจโอ้ยตายแล้วบัด คือว่าได้เนาะงานเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวสมบูรณ์
เรียบร้อย
สิมีหยังแหละบัดนี้เนาะ สิบ่มีหยังแหละเนาะ
มื้อนี้ การและมื้อนี้
อืมจัดการ
ตัดไม้ตัดไม้ตัวนั้นก่อน เข้าทานทีมก่อนจังพาไม้บ่นี่เพื่อสิได้เงินดิ
ถ่านถ่านนี่บ่ได้บ่ได้มันนั่นเลยบ่บ่ได้เผาเลยบ่
บ่
ปึ้งปึ้ง
แม่นเลย
โอ้ กึ่งปึงเนาะ
ถ้าบ่เข้า ถ้าบ่เข้าทานแล้วบ่มีเงินใส่เด้อ แบบเวลามัน เวลาน้ำมันน้ำมันจะน้อยอันนั้นน่ะ
เบิดก็ซื้อเอาเจ้าวันนี้นะ
น้ำมันมันสิได้จักลิตร
น้ำมันฮะ
เป็นมอบให้
โอ้ผ้าไม้หมดอันนี้ พุ่นนี่ละ
มันครบแล้วบ่เสานี่น่ะ
เจ้าฮะ
โอ้เฮ้ยคักแท้เฮ้ยผ้าสโลงเจ้า
อยู่ฮะนี่เด้ เจ้าฮะ
ฮะเสาเฮือนนี่เสาเถียงนานี่แล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นบ่
บ่เลยเก่าพุ่นเก่า
เจ้าว่าสิบสองบ่แม่นบ่
ของคอยอีกพุ่น
ยังตึกต้นพุ่นน่ะ
แม่สองต้น
สองต้นสองต้นยังบ่ได้บักบ่
บ่
โอ้
ของคอยเองเนาะ
ยามใดจะสิบักมาเฮ็ดทาน ปลายมันห่ะ
กลัวเอาอ่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปง่าย นั่นนี่ได้เด้บ่มีใครถ้าผู้ใหญ่เพิ่น
เป็นสิบต้นเนาะ
สอง
สิบสอง
บ่มีใจเจ้า
แม่นเลย
แปลว่ายังสี่ อืมเว้าสั้นเจ้าก็เว้าว่ายังสอง เอาเจ้าได้ล่ะเช้าเลย
โดยสองใน
หือ ยังนะ ฮะ อะไรนะ เว้าดังๆดู
บ่
อันเสาร์ใน
เช้านี่แล้ว
โดย
เออโอ้แปลว่าใกล้สิเบิดนำแล้วเนาะ อ๋อ อืม กินนมกระป๋องงัว
เลย
นมกะมะลิ เออ ไผอันสิอยู่ตักน้ำตักในบืน
เอาฮะ
แม่น
ตั้งเอาไว้เลยพูดเลยมัน
กระถางเดียวนะ
ออกหมดนั่นแหละ
ยังออกเบิด
มาเนี่ย
อุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสลบแรกแล้ว ตาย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 
โอ้แย่อยู่
นะ ตายแล้ว คือว่ามื้อนี้ก็มาบอกข่าวดีแล้วก็เอาจักสติ้งมาให้ใช้ก่อนเนาะเผื่อจะใช้งานใช้การ เผื่อจะไปบ่ได้ลูกจะมาให้ มานั่งพี่นั่งเถอะ
เอาเป็นหยังเราบ่อยากเข้ากล้องบ่หรือว่าใด
เป็นจั่งใดดีใจบ่เจ้า ได้ชุดนักเรียนเพิ่มเด้อเพราะว่าชุดหนึ่งน่ะให้เจ้าใส่ชุดหนึ่งน่ะให้เจ้าตากสมมุติมันเก่ามันหยังได้เด้อมีชุดเปลี่ยนเออ เขียนหนังสือพอได้แล้วบ่ ได้ โอ้เอามาเบิ่งดูหนังสือเจ้า
อยู่เหือน
อยู่เรือนอีกแล้วอิหยังก็อยู่
อยู่เพื่อนอีกแล้ว
วันเสาร์วันนั้นเคยเสียออกน้ำเนาะ
เรือน อื ม
ตั้งใจร่ำเรียนเด้อ
แม่น
โดย
โดยโดย
อ้าวโอเคส่ำนั้นแหละซั่นเด้อ
ลมจำเนาะพากันกลับก่อน
เออลมแรงแกงหางไปได้บ่อนกว่าบัดนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันก็เวลาสองโมงแลงแล้วเนาะ
โดยโดย
แม่นกลับก่อนเด้อ อ้าวสบายดี
สบายดี
โดยสบายดี พ่อแม่พี่น้องก็โอเคประมาณนี้เนาะสาวนวลก็ให้ ทางกิโลลองเบิ่งจักเบิ่งหยังก็ถือว่าใช้สมบูรณ์แบบได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าบ่ได้ยินเสียงสาวนวลก็ขอโทษขออภัยนำได้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ลมพ่อแม่พี่น้องก็แรงเนาะพอสมควรก็สิบ่ได้ยินเสียงยินหยังแหน่ดังโบกวากๆนิดหน่อยเนาะ ก็สาวนวลก็เอาเครื่องจักรมาให้ทางคิงรอแต่ก็ใช้งานได้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็มาบอกข่าวดีเพิ่นเนาะ โดยก็เรื่องเจาะน้ำบาดาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะก็อย่าลืมติดตามและฝากกดแชร์กดไลค์คือเก่าคือเดิมเนาะถ้าติดตามอ่ากดแชร์กดไลค์สาวนวลผู้ติดตามหลักหมื่นโว้ยสาวนวลโคตรดีใจเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลเฮ็ดมากับ เฮิงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ได้อ่าหลักหมื่นผู้ติดตามเนาะ โดยก็ฝากช่องทุกๆคนกดแชร์แล้วก็กดไลค์และกดติดตามแชร์ไปต่อๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนวลเนาะโดยอ้าวสำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพระจากทุกๆคนไปก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี